ชาว AutovisionMag ครับ นี่คือบรรยากาศของงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ครับ ครบรอบ หนึ่ง ปีที่เราใช้วิถีชีวิตใหม่แบบ New Normal แต่ครั้งนี้บางกอก International Motor Show ขยับไปอีกขั้น กับวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข Shaping the next chapter บรรยากาศภายในงานจะมีความคึกคักของนวัตกรรมใหม่อะไรบ้างให้เราไปชมกัน ติดตามกันทุกบูธเลยครับ ไปเลย คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็น Exclusive Interview มาก ๆ นะฮะ ผมอยู่กับคุณปุ๋ยครับ เป็นตัวแทนผู้บริหารจาก Great Wall Motor ประเทศไทยครับ สวัสดีพี่ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปุ๋ยครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสมาต้อนรับทุกคนเองในวันนี้ อยากให้พี่ปุ๋ยช่วยแนะนำความเป็น Great Wall Motor ประเทศไทยให้กับชาว AutovisionMag หน่อยครับ
เราเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เข้ามาแนะนำตัวในตลาดประเทศไทยนะคะ วันนี้ก็เลยเอารถมาให้ดู
ครับ
ในงาน Bangkok International Motor Show นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Concept H
ครับ
ที่เป็น SUV ที่เป็น vision ในอนาคตข้างหน้านะคะ
ครับ มาแน่นอน
มาแน่นอนมาแน่นอนอันนี้เป็น concept
โอ้โหตื่นเต้นฮะสวยด้วย สวยด้วยครับ
สวยมากสวยมาก อีกคันหนึ่งเป็น World Premiere
ครับ ครับ
อยากจะขออนุญาตเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย ชื่อยากนิดนึง
ครับ
All New HAVAL เอชซิก
H โอ้โห
Hybrid SUV
All New HAVAL เอช
Haval เอช ซิก
ซิก
Hybrid SUV เก่งสุดยอด
Hybrid SUV โอ้ เนี่ยบอกความเป็นตัวตนของคันนี้ทั้งหมดเลย
ใช่แล้ว
ชื่อ HAVAL เอช ซิก
แต่เป็น Hybrid SUV
Hybrid SUV ด้วย
ที่เป็น All New ที่เป็น World Premiere
ไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือน
คืออาจจะมีรุ่นนี้มาแล้วในโลกแต่ที่ประเทศไทยครั้งแรก premiere ไม่เหมือนใคร
Premiere ไม่เหมือนใครนะคะ เป็น Hybrid
ที่นี่ในงานนี้
ที่นี่ในงานนี้
ต้องมาดูนะฮะ
ต้องมาดูสองคันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้ที่อยู่ในกระแสคือรถไฟฟ้า
ครับ
รถไฟฟ้าเรามีรถไฟฟ้าคันใหญ่ ๆ เลยนะคะ เป็นกระบะ poer
อ่ะที่ที่อยู่ที่อยู่ในนี้อะฮะ
กระบะ ที่อยู่ด้านข้างใช่ค่ะ
ที่อยู่ในงานโพเออนั่นผมนึกว่าเติมน้ำมันนะฮะ
กระบะไฟฟ้าเลยไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องลองมาดูเพราะว่าณปัจจุบัน Great Wall Motor เราผลิตรถกระบะที่เป็นรถกระบะไฟฟ้า
โอ้ my god ครับ ครับ ครับ
หน้าตาเป็นยังไง วัสดุดีงามต้องบอกว่าวัสดุดีงาม
ครับ
แล้วสุดท้ายสองคัน
ครับ
ตอนนี้กระแสดีมาก เหมียวดีและเหมียวดำ
โอ้ น้องเหมียว
น้องเหมียวโอรา
ผมว่าน้องเหมียวเนี่ยมาแน่เลยเพราะว่าวันนี้คนมาที่บูธของ
มาแน่ๆ
Great Wall Motor ประเทศไทยอะครับ มาลุมกันอยู่ที่น้องเหมียว
ใช่แล้ว
น่ารัก เอาที่เหมียวดีก่อน
น่ารัก อาเหมียวดี Good Cat นะคะเหมียวดี
ครับ
Good Cat เป็นรถไฟฟ้า
ครับ
การชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร
นี่วิ่งได้คือเกือบถึงเชียงใหม่นะฮะ
ปกติวันหนึ่งอ่าปกติวันหนึ่งใช้รถกี่กิโล
จริงๆ ถ้าเต็มที่ผมว่าไปกลับนะครับ ส่วนตัวผมเลยนะ ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ กิโลเต็มที่
เพราะฉะนั้นชาร์จหนึ่งครั้งในวันอาทิตย์
ครับ
ชาร์จอีกทีหนึ่งเย็นวันศุกร์
ใช้ได้เกือบทั้งสัปดาห์
ใช่
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา
ประหยัดพลังงาน
ถูกต้อง
ประหยัดค่าใช้จ่าย
และ
โอ้โห
รักโลก
โอ้ ดีมากเลย
นะคะอันนั้นคือ Good Cat
ครับ
อีกคันหนึ่งบอกว่าแหม Good Cat มันก็จะดูอาจจะใหญ่ไปนิดนึงไหมอยากได้คันเล็กๆ
ครับ
วิ่งแบบว่าอยู่ในซอกในซอยเล็กๆน่ารักน่ารัก
ครับ ตอบโจทย์คนเมือง
ใช่แล้ว Black Cat ค่ะ
ครับ
เหมียวดำ Black Cat Black Cat คันเล็กๆ ที่ไม่ได้เป็นสีดำด้วยนะ น่ารักมาก ต้องบอกว่า Good Cat Black Cat ก็เอามาให้ผู้บริโภคชาวไทยได้ลองสัมผัส ได้ลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับรถที่เป็นรถไฟฟ้าเป็นแบตเตอรี่รถไฟฟ้าที่
ครับ อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมถึงกระบะ poer ด้วย โอ้โห
ใช่
น่าสนใจมาก
ทั้งบูธเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้าเป็น
ครับ
เอ็กซ์ อี วี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะคะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคือความเป็นตัวตนของ Great Wall Motor
ครับ
เราอยากจะแนะนำรถที่เป็น เอ็กซ์ อี วี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่วิ่งด้วยแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย
ครับ
เป็นไฮบริด เป็น plug-in hybrid นะคะ ก็ลองมาสัมผัสความเป็น Great Wall Motor กันที่บูธของ Great Wall Motor ในงาน Bangkok International Motor Show แล้วนอกเหนือจากนั้น
ครับผม
อ่าเรามีแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันของ Great Wall Motor นะคะ
ครับ
GWM Thailand โหลดได้ทั้ง iOS และ Android
สามารถตอนนี้กำลังฟังเราอยู่เนี่ย สามารถกดโหลดได้เลย
กดโหลดได้เลย
ครับมีอะไรในนั้นครับ
กดโหลดได้เลย ในนั้นก็จะมีข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับ Great Wall Motor นะคะเกี่ยวกับ
ครับ
HAVAL เกี่ยวกับทุกๆอย่างที่ที่เรานำมาจัดแสดงในงานนี้นะคะ
ครับ
ที่สุดของที่สุด
มีอะไรครับพี่ จัดไปเลยครับ
อยากลอง Autonomous Driving ไหมล่ะ รถยานยนต์ไร้คนขับแบบไร้คนขับจริงๆขึ้นไปนั่งเฉยๆแล้ว
ขึ้นไปนั่งเฉยๆ
วิ่งกันอยู่ในนี้แหละ
หมายถึงว่าเรามีระบบมันสมองอัจฉริยะ
Autonomous อยู่ใน Good Cat อยู่ในงาน
อัตโนมัติ
อยู่ในบูธเลย
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณผู้ชมเคยไปนั่ง Autonomous ที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า แต่ที่นี่ประเทศไทยครับ ที่นี่กับ Great Wall Motor ประเทศไทยภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่สอง พี่ปุ๋ยนำสิ่งต่างๆมากมายนำรถยนต์รุ่นต่างๆมากมายมาจัดแสดงภายในงานนำความคุ้มค่าที่ให้ท่านได้ร่วมสนุกกัน ถ้าผมเป็นคุณจบคลิปนี้ผมมาทันที วันนี้ผมขอบคุณพี่ปุ๋ยมากเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจอง
ขอบพระคุณค่ะ
Autonomous ก่อนพี่
ได้เลยน่าสนใจใช่ไหมล่ะ
สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปเลยครับ
มาค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ชาว AutovisionMag คงจะเห็นแล้วว่าบรรยากาศในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง เนี่ยคึกคักมาก ๆ เลยทีเดียว แน่นอนว่านวัตกรรมใหม่ภายในงาน รวมไปถึงบูธรถยนต์ต่างๆ ขนสิ่งใหม่ ๆ มาจัดแสดงให้ท่านได้ชมด้วยตาคุณเองครับ แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าจะไปชมที่บูธไหน หรือจะไปชมอะไรดี ติดตามที่ช่องทางของเราที่ AutovisionMag ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube และเว็บไซต์ รู้เรื่องรถครบเรื่องเที่ยวที่เดียวที่ AutovisionMag ครับ ขอบคุณครับ